เพราะข้อเท็จจริงที่มันเลื่อนลอย หลายฝ่ายก็กล่าวหาใส่ร้าย ผมก็พยายามอธิบายมาตั้งแต่เมื่อวันก่อนจนถึงเมื่อวันและวันนี้ยังชี้แจงต่อเนื่องว่าข้อกล่าวหาที่เป็นจริงหรือไม่เป็นจริงตามข้อกล่าวหาของผู้ร้องนั้น เรายังมีสิทธิ์โต้แย้ง เรายังมีสิทธิ์ยังไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาแต่เราเคารพคำพิพากษาเราเคารพกระบวนการยุติธรรมถึงแม้เราจะไม่เห็นด้วยใช่ไหม ดังนั้นเราก็โต้แย้งข้อเท็จจริง หนึ่งการโต้แย้งข้อเท็จจริงนะมีหลายรูปแบบ ข้อโต้แย้งข้อเท็จจริงผ่านทางกระบวนการกฎหมายวันนี้ตอนประมาณ 6 โมงเย็นเนี่ย ศาลก็โทรมาที่ทนายมิ้น บอกว่าไอ้คำร้องที่ขอ รู้ คำร้องที่ยื่นไปเนี่ยของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้แล้ว ให้รีบไปเอาด่วน 6 โมงเย็นเนี่ยส่งมอไซค์ด่วนไปเอาดังนั้นข้อเท็จจริงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจยื่นต่อศาล ฉบับเต็มเนี่ยตอนนี้เราได้มาอยู่ที่มือเรียบร้อยแล้วเตรียมโต้แย้งทางกฎหมาย และข้อโต้แย้งทางสังคม เราก็พูดกันอยู่ทุกวันนี้ว่า ความจริงมันปรากฏถ้ามาเห็นเนี่ยถ้ามาดูก็จะเห็นว่าข้อเท็จจริงมันปรากฏ ไอ้ที่บอกรถติดเนี่ยหันซ้ายไปดูหันขวาไปดูตอนนี้ รถมันก็ไม่ได้ติดแบบที่บอกว่าเดินทางไม่ได้ใช่ไหม ปกติช่วงเวลารถติดตอนเวลาทำงานมาทำงานและเวลาเลิกงานไม่มีการชุมนุมรถก็ติดอยู่แล้ว มันก็ติดเป็นปกติในกรุงเทพ การอำนวยการสะดวกเพื่อให้ไม่ให้รถติด ตามพรบการชุมนุม เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ นี่ตามกฎหมายเขียนไว้เลยพรบชุมนุมบอกว่าการอำนวยความสะดวก เพื่อให้เกิดการจราจรไม่ติดขัดเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ที่ผ่านมาเคยเห็น ตำรวจสน.นางเลิ้งที่อำนวยความสะดวกการจราจรมาดูแลไหม นี่เราก็ไม่โต้แย้งเรื่องนี้ไปใช่ไหม เราก็ถือว่าให้เกียรติดังนั้นนี่จะมาอ้างว่า จราจรติดขัดเพราะการชุมนุม ถ้าอ้างว่าพรบ ขออภัยถ้าอ้างว่าการชุมนุมทำให้จราจรติดขัดรถติด เราก็จะบอกว่าก็คุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไงคุณไม่มาอำนวยความสะดวกการจราจรนะ อ้าวสวนกันหมัดต่อหมัดเอาไหมล่ะ หมายถึงว่าหมัดทางกฎหมายนะ แต่ถ้าจะให้ยืนสวนกันหมัดต่อหมัดก็ไม่ถอยเหมือนกัน ข้อเท็จจริงมันก็ปรากฏเช่นนี้ไง เจ้าหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่ปฏิบัติเพื่ออำนวยการในการชุมนุมสาธารณะให้เป็นไปในความสะดวกเรียบร้อย แต่เขาเล่นหน้าที่อย่างเดียวเลยเล่นมาบังคับใช้กฎหมายในการที่จะมาจับผิดผู้ชุมนุม คือถ้ามองด้วยสายตาที่เป็นธรรมเนี่ยผมถึงบอกว่า ไอ้บังคับคดีเนี่ย คนที่ควรบังคับกลับไม่ไปบังคับ ถ้ามองด้วยสายตาที่เป็นธรรมถ้าคุณฟังในสิ่งที่ควรฟังเนี่ยคุณจะรู้ว่าสิ่งที่เราพูดน่ะมันคืออะไร เมื่อเข้าใจในสิ่งที่เราพูดแนวทางปฏิบัติมันจะไม่ใช่หาช่องทางกฎหมายมารังแกมันจะมองในฐานะการเคลื่อนไหวทางการเมืองจะใช้สายตารัฐศาสตร์มอง เพราะนี่คือการเคลื่อนไหวทางการเมืองไม่ใช่แต่ใส่แว่นทางนิติศาสตร์มาจับผิดเล็กๆน้อยๆ คือมาจับผิดแต่กระพี้แต่แกนเนี่ยไม่ฟังเลย ไอ้ลักษณะแบบนี้มันเป็นการหาเรื่องมากกว่าที่จะใส่ใจในการดูแลเรื่อง ดังนั้นผมถึงบอกว่า สิ่งที่เราปฏิบัติมาเนี่ย ยืนยันมาตั้งแต่ต้นปกติก็ไม่ได้เคยมีปัญหากับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะเรามองว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเป็นหนังหน้าไฟที่เป็นฝ่ายปฏิบัติ แต่เผอิญแกอยากลงพื้นที่ไง แกอยากขึ้นสังเวียนเอง แกเลยใส่นวมขึ้นเวที คือถ้าขึ้นเวทีแล้วเราไม่ชกบ้างมันก็เสียเชิงมวยเหมือนกันน่ะ แต่แกอยากชกนะ แกก็เล่นเชิงใส่มวยตอนแรกก็ลำมวยรอบค่ายอยู่ 3-4 รอบ มาครั้งแรกก็ใส่นวมลำมวยรอบค่ายรอบที่ชุมนุมรอบเวทีอยู่แต่หาเวลาชกไม่ถูก เพราะศาลยังไม่สั่งให้ชกไง ลำอยู่ 4-5 รอบพอดีไปอ้างข้อเท็จจริงที่ไม่เป็นจริงมาศาลเลยลองฟังดูคือถ้าฟังตามอ้างเนี่ยมันเหมือนเราเลวร้ายมากจริงๆนะ ถ้าคนไม่เข้าใจไม่มาเห็นพื้นที่ชุมนุมเนี่ย เขาก็กล่าวหาว่าเราเลวร้ายทันทีแหละ ถ้าผมอ่านแล้วไม่รู้ว่าการชุมนุมอยู่ไหนอ่านแล้วตกใจทันทีไอ้ผู้ชุมนุมนี่เลวร้ายมากไปรบกวนแม้กระทั่งการเรียนการสอนเขา คืออ่านแบบนี้มันก็ตกใจอ่ะ แต่พอมาดูความจริงไม่ใช่ มันไม่มีการเรียนภาคพิเศษเลยถ้าจะบอกรบกวนการเรียนเนี่ย มันก็เท่ากับมีการเรียนภาคพิเศษ คือเรียนในเวลากลางคืน แต่การเรียนภาคพิเศษจะมาเป็นข้ออ้างไม่ให้มีการชุมนุมสาธารณะไม่ได้เด็ดขาดนะ ดังนั้นนี่ข้อเท็จจริงมันก็เลยสวนทางกับในสิ่งที่ถูกกล่าวอ้างมาโดยตลอด พอข้อเท็จจริงถูกกล่าวอ้างสวนทางกันมาเนี่ย มันก็เลยมองย้อนไปเป็นลำดับขั้นอ้อ ผู้กำกับเองก็คงไม่ได้เล่นด้วยตัวเองหรอก คืออยู่ดีๆผู้กำกับจะเอาตัวเองออกมาสู่สมรภูมิเอง ตายเพื่อนายเองเนี่ยผมก็ไม่เชื่อ ระดับผู้กำกับอยู่ดีๆจะมาปาดคอตายต่อหน้าพวกเราผมก็ไม่เชื่อ ถ้าไม่ถูกนายถีบออกมาเป็นหนังหน้าไฟใช่ไหม ผมก็เข้าใจแกตกที่นั่งลำบาก เป็นทั้งเจ้าของพื้นที่ถ้าไม่ทำนายก็ว่ามาทำก็พี่น้องก็ด่าเพียงแต่ว่าเวลามาทำน่ะ ในฐานะที่มองพี่น้องเป็นมิตรเสียบ้างกลับมามองพี่น้องเป็นศัตรูเสียนั่นน่ะ มันเลยเป็นสิ่งที่เราต้องสวนกลับเข้าไปนิดหน่อย นี่ขนาดนิดหน่อยนะตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้ สงสัยนอนไม่หลับ สงสัยผู้กำกับจะนั่งแล้วพิงพนักนั่งเก้าอี้ไม่ได้ แผลเต็มหลังแล้วตอนเนี้ย มันถ้าไม่มีฝ่ายการเมืองบีบมา ถ้าฝ่ายการเมืองไม่ร้อนใจเพราะอะไร เพราะตอนนี้รัฐบาลไม่มีผลงานอะไรเป็นเกราะป้องกันตัวเองอะ ถามหน่อยเถอะ ขอให้ยกตัวอย่างผลงานรัฐบาลมาหนึ่งชิ้นใครตอบได้ยกมือเลยตอนนี้ มีสิ ช่วยทักษิณไงอะ นโยบายอื่นมีไหม คือพอไม่มีผลงานที่แตะต้องได้มันเป็นแผลรอบตัวรัฐบาล มันไม่มีเกราะป้องกันรัฐบาล ทุกคนเลยมาทวงถามผลงานรัฐบาล มันไม่ใช่แค่เรามันกลายเป็นสังคมถามหาผลงานรัฐบาล เขาจึงใช้วิธีในการที่จะลบบาดแผลลบรอยแผลก็คือลบการชุมนุมออกให้มากที่สุด ไม่งั้นแผลที่มันเวอะหวะอยู่แล้วมันจะขยายใหญ่ไปเรื่อยๆเอาแค่นี้เอาแค่แผลคปท.เนี่ยนะ ทิ่มไปนิดเดียวเนี่ย มันก็จะกลายเป็นบาดทะยักตายไปเองอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ ไม่ได้บอกว่าทิ่มแล้วจะตายในดาบเดียวหรอก มันง่ายเกินไป มันไร้ฝีมือเกินไป มันไร้การทรมานขอทิ่มเบาๆแล้วให้ตายเป็นด้วยเชื้อติดแผลแผลติดเชื้อนี่แหละดีที่สุดละ ขอทรมานหน่อยนะรัฐบาล <laughs> นั่นน่ะต่างคนต่างทิ่มเข้าไปต่างถามเข้าไป เขาก็อยู่ไม่สุขสิเพราะไม่รู้จะตอบอะไรไปสภาก็ตอบเสร็จก็รีบหนีทันที ไปล่าสุดเนี่ยไปสภาตอบกระทู้ในสภาถามแป๊บเดียว ถามเสร็จกลับทันทีตอบคำถามเขาเสร็จกลับทันที ดังนั้นเนี่ย วิธีการเขาจึงเป็นการหนีปัญหามากกว่าแก้ปัญหาอยู่ณปัจจุบัน เพราะคนมันมีแผลเยอะรัฐบาลมีแผลเยอะเกราะป้องกันตัวมันไม่มีคือถ้ามีผลงานมากๆเนี่ย ไอ้ผลงานเนี่ยรัฐบาลไม่ต้องพูดหรอกถ้ามีผลงานเนี่ยผลงานมันจะมาด่าพวกเราเองใช่ไหม ไอ้นี่ไม่มีผลงานเลยพอไม่มีผลงานเลยเราอยู่เฉยๆเราก็แต้มบวกอยู่แล้ว พอเราแต้มบวกเขาเลยต้องลดแต้มพวกนี้หน่อยหาเรื่องพวกนี้หน่อย ก็เลยต้องใส่ร้ายป้ายสีให้เลิกการชุมนุมเอาพูดตรงๆคุณทำให้เราแค่เลิกการชุมนุมได้แต่คุณมาล้มเลิกเจตนารมณ์ในการเคลื่อนไหวเราไม่ได้ เมื่อวานผมก็พูดแล้วเจตนารมณ์เรายิ่งใหญ่กว่าการชุมนุม ถึงแม้จะเลิกการชุมนุมที่นี่ที่อื่นเราก็มีเยอะแยะไป เจตนารมณ์มันกว้างใหญ่ไพศาลกว่าสิ่งที่มาบอกว่าชุมนุม ชุมนุมก็ได้ที่นี่ไม่ได้ที่อื่นก็ยังมีอย่างที่บอกเพราะสิ่งที่เรามันค้างไว้น่ะ คือความจริงคือเจตนารมณ์ คือสิ่งที่มันต้องดำรงอยู่ ถ้าเราไม่ผูกติดความจริงไว้ในสังคมเนี่ย ข้อเท็จจริงมันก็ลดหายตายจากไปกว่าจะมาผูกได้กว่าจะมาติดได้ อยู่ดีๆมันจะมาติดทีเดียวให้มันยิ่งใหญ่ไม่ได้หรอกถ้าไม่เริ่มจากหนึ่งใช่ไหม ไอ้นี่เราเริ่มจากหนึ่งมาเรื่อยๆนับหนึ่งนับสอง ใส่ จุดเล็กๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆใส่ข้อเท็จจริงไปเรื่อยๆในสังคมไอ้จุดเล็กๆมันกลายเป็นหอกเล่มใหญ่ที่ทิ่มใส่รัฐบาลตัวเองในที่สุดนะ